ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story นะครับอ่าวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ไปไหน เราอยู่กันที่บ้าน เราจะพาทุกท่านมาพบกับ นี่เลยแอบเห็นประตูไหมประตูเก่าไปหน่อยนะคะ เราจะพาทุกท่านมาดูห้องเพาะนกกระจอกชวาของที่บ้าน วี วัน กันนะครับบอกเลยว่าก็เป็นบ้านหลังเล็กๆเนาะก็ยังเพิ่งเริ่มเพาะนะคะแต่อยากพาทุกท่านมาดูว่าเออเราเลี้ยงนกยังไงเราเพาะยังไงเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมล่ะที่เราเปิดให้ดูห้องที่เราเพาะกระจอกชวากันนะครับพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลย ตามมาเลยครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นกรงนะครับที่เราเพาะกระจอกชวา นะครับนี่ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแนะนำฝั่งนี้กันก่อน อันนี้เป็นนกพร้อมทำและอันนี้เรากำลังรอขึ้นทำนะครับก็มีหลากหลายสีสันอยู่เหมือนกันเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นนกแบบไซส์ขนเต็มแล้วนะครับก็จะมีเป็น pied เป็น silver เนาะเป็นขาวแล้วก็เป็น โอวัลตินอันนี้กรงนี้ก็ครบทุกสีเลยนะครับอย่างข้างล่างก็เป็นสีขาวเนาะอ่าพวกนี้จะเป็นที่รอรอทำ นะครับกำลังเดี๋ยว กำลังจะเอาขึ้นทำกรง นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นนกกะทิเนาะนกกะทิเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดมือปืนนะครับใครที่เลี้ยงโดยเฉพาะพวก exotic finch ต่างๆเนี่ยจะชอบมากๆเลยเพราะว่าเขามีความสามารถมากๆในการเลี้ยงลูกเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกของพวก star finch พวกเอ่อ diamond พวกอะไรแบบนี้ครับก็อันนี้ก็เอามาทดลองเลี้ยงดูเดี๋ยวรอติดตามยังยังไม่ได้แยกทำนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกรงเพาะเนาะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่ากรงเพาะกรงหนึ่งเนี่ยที่ที่ฟาร์มเนาะที่บ้านเนี่ยเราใช้อะไรยังไงบ้างนะครับก็จะมีเป็นอาหารเนาะอันนี้ก็จะเป็น อาหารที่เราให้ไว้ประจำเลยก็ใส่ไว้เต็มๆนะครับก็จะมีพวก millet สามสีพวกข้าวไรอะไรอย่างนี้นะครับใส่โคมไว้แล้วก็จะมีถ้วยนี้ก็จะเป็นถ้วยอาหารไข่กับพวกเอ่อไนเจอร์กับ linseed นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกแคลเซียมต่างๆก็จะที่ที่ที่บ้านก็ใช้อยู่ก็จะมีกระดองปลาหมึกป่นนะครับเปลือกหอยป่นนะครับแล้วก็เปลือกไข่แล้วก็ผสมผงชมพูอันนี้ใส่ถ้วยหนึ่งแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งก็จะเป็นข้าวโอ๊ตกับข้าวเปลือกเนาะสลับกันแล้วก็จะมีอันนี้เป็นข้าวโพดนะครับแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นน้ำนะตอนนี้เราให้วิตามินอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูลูกกันจริงๆมันมีบางรังที่มีลูกแต่มันจะดูยากนิดนึงเนาะไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า อ่า ลองลองดูเห็นไหมเอ่ยในกล้อง เนี่ยอันนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือมันเป็นคอกแรกๆของเขาก็อาจจะมีน้อยหน่อยอย่างอันนี้พ่อแม่เป็นโอวัลตินทั้งคู่ลูกก็ออกมาเป็นโอวัลตินเนาะจริงๆกรงบนก็มีอีกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะมีลูกเกือบหมดเลยนะครับแต่ก็มันมืดๆเนาะมันจะถ่ายดูยากนิดนึง นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะที่เราทำการเพาะไว้นะครับ จริงๆอยากพามาดูอีกสักฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นจะเป็นไลโอเลต เดินตามมาตามมาห้องห้องห้องไม่ได้กว้างนะครับห้องเล็กอันนี้เป็นไลโอเลตเนาะก็ น่ารักเป็นนกนกแก้วอีกชนิดหนึ่งที่น่ารักน่าเลี้ยงนะครับก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหาหาไม่ยากนะถ้าเป็นนกโตแต่นกลูกป้อนอาจจะหายากนิดนึงนะครับ เนาะ ส่วนหลังจากนี้ใครที่สนใจลูกป้อนก็เดี๋ยวรอได้เลยนะครับตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณเกือบๆน่าจะสิบกว่าตัวได้นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าคู่หกคู่ที่ที่มีลูกฟักแล้วนะครับแล้วก็ยังมีที่ไข่อยู่อีกและหลายๆคู่เนี่ยจะไข่อยู่หมดเลย อ่ะอันนี้ไม่มี เดี๋ยวจะจะพามาดูบางคู่มีไข่ ไอ้อันนี้มีหนึ่งตัวอันนี้ก็ถ่ายง่ายกว่าไหม นี่ อ่าอันนี้เป็นพ่อแม่ก็ป้อนแบบอิ่มๆจุกๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม่สีดำก็เป็น silver นะครับแต่ยังไม่แน่ใจ อันนี้พ่อแม่เป็นโอวัลตินกับขาว นะครับประมาณนี้หลายๆคู่เนี่ยอย่างคู่นี้ก็มีลูกอยู่คู่นั้นก็มีลูกอยู่หลายๆคู่ตอนนี้มีลูกอยู่นะครับใช่ เนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวถ้าเรามีโรงเรือนหรือว่ามีนกเพิ่มอะไรยังไงเราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ VEE ONE Story ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย